เขาบอกว่ากันยานะครับ รอดูนะครับ บังเอิญติดมาในกระเป๋านะครับ กล้องตัวนี้ได้มาจากเกาหลีนะครับ แล้วก็ คมชัดมากนะครับ ตัวนี้ยิ่งล้างกับบางกอกฟิล์มแลบนะครับผม ยิ่งชัดสียิ่งสวยมากๆเลยครับ สรุปกล้องหรือร้านเนี่ยที่ดี